สวัสดีค่ะ ดวงดีทาโร่1111นะคะ การดูดวงแบบ แรนดอมนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ ให้หมอมา คลิปนี้นานมากนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ ความน่ากลัวในตัวคุณคือสิ่งใดนะคะ ผู้คนกลัวสิ่งใดในตัวคุณ ความน่ากลัวในตัวคุณที่ผู้คนกลัวนะคะ คือสิ่งใด คือสิ่งใดที่ผู้คน กลัวในตัวคุณนะคะ ผู้คน กลัวในตัวคุณนะคะ สิ่งที่น่ากลัวในตัวคุณคืออะไรนะคะคุณผู้ชม ไพ่ใบที่หนึ่งจะบอกตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ move on แล้ว คุณเป็นคนที่ปล่อยวาง คุณเป็นคนที่ปล่อยอดีต คุณเป็นคนที่ไม่เก็บอดีต ความเจ็บปวด ความหลัง คนเดิม คนเก่า อะไรที่มันไม่ดี สิ่งเก่าๆ เดิมๆ ที่มันผ่านไปแล้วนะคะ แม้กระทั่ง คนที่คุณเคยใช้ชีวิตด้วย ถึงคุณจะเคยผูกพันกับเขารักเขามากเพียงใด เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นใครก็ตามนะคะ ที่เคยผูกพัน แต่อดีตนะคะ ที่มีความสำคัญกับคุณแค่ไหน ถ้าคุณได้ ตัดแล้วคุณจะไม่หันหลังกลับไปเลยเห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้เป็นคนที่ไม่หันหลังกลับ มานะคะ ไม่หวนคืน ไม่กลับหลัง ไม่คิดถึงอดีต ไม่คิดถึง ความเจ็บปวดเก่าๆนะคะ เป็นคนที่ move on แล้วนะคะ move on อะไรล่ะแม่หมอ move on อะไรก่อน เป็นคนที่ move on แล้วนะคะ เป็นคนที่เดินไปข้างหน้า เป็นคนที่ ใส่เสื้อแดงแล้วนะคะ แม้ ใส่เสื้อแดง คนที่สวมใส่เสื้อแดง รองเท้าบูทสีแดงเดินไปข้างหน้าเนี่ย หมายความว่าคนคนนั้นมีความสดใสนะคะ ทิ้งตัวตนเก่าๆแล้วนะคะ ถึงเขาจะมีความเศร้าความแบบ หน้าไพ่นี้ก็ถึงเขาจะใส่เสื้อสีแดงแล้วก็หันหลัง ไม่ใช่ว่าเขาจะลืมความเจ็บปวดได้นะ คะคำว่า move on ไม่ใช่ว่าเขาจะทิ้ง ได้ทุกอย่างนะคะในวันเดียวนะคะ เขาก็พยายามทำใจทำความรู้สึกนะคะ ลืมความเจ็บปวดนะคะ สลัดเขาเรียกอะไรสลัดคราบเก่า ภาพเดิมๆออกไปอ่ะพยายามจะแต่งตัวสวยๆ นะคะ คิดถึงแต่เรื่องดีๆนะคะ ทำตัวเองให้ดีรักตัวเองนั่นแหละนะคะไพ่ใบนี้ก็ เพียงพอแล้วนะคะ ใบเดียวก็พอแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับ พลังงานของตัวคุณนะคะถ้าใช่ถ้าตรงเรามาดูกันนะคะความน่ากลัวในตัวคุณนะคะคือสิ่งใด ผู้คนกลัวสิ่งใดในตัวคุณนะคะคุณผู้ชม อ่ะ ไพ่ใบนี้อยากออกนะคะ ผู้คนกลัวสิ่งใดในตัวคุณไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่หยุดนิ่งเป็นไพ่ที่สงบเป็นไพ่ที่ ชอบอยู่คนเดียวชอบพักผ่อนอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านแบบเงียบๆนะคะ ต้องการที่จะ ถึงแม้คุณจะมีเรื่องทุกข์ใจคุณก็จะไม่ไปปรึกษาใคร ไม่เอาเรื่องราวของตัวเองไปพูด นอกบ้านไม่ไปปรึกษาใครไม่อยากให้ใครมารับรู้เรื่องราว ที่มันเจ็บปวดของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะไม่ชอบใคร ไม่ชอบใครนะคะถึงคุณจะไม่ พอใจใครนะคะคุณก็จะไม่ ไปเป่าประกาศนะคะคุณจะเก็บไว้เงียบๆนะคะ คุณจะเก็บไว้เงียบๆคนเดียวนะคะ เก็บคนเดียวทุกคนเดียวนี่แหละนะคะ เรื่องข้างในจะไม่พูดให้ใครฟังนะคะส่วน เรื่องของ คนภายนอก คุณก็จะไม่นำเข้ามาในบ้านนะคะแล้วก็ไม่เก็บมาเป็น เขาเรียกอะไรไม่เก็บมาเป็น ความทุกข์ในใจของคุณไม่เก็บความรู้สึก ไม่เก็บความ คิดคำพูดของคนไม่เก็บ ความทุกข์ความอะไรนะความเจ็บปวดนอกบ้านนะคะพอคุณกลับมาบ้านคุณก็จะปล่อยวางนะคะ หรือไม่บางทีคุณก็ไม่ออกไปคบค้าสมาคมกับใครนะคะเพราะว่า ไพ่ใบนี้ เหมือนคุณ เจอมาเยอะนะคะ เจอคนที่ หน้าไหว้หลังหลอกนะเป็นคนที่ไม่จริงใจมาเยอะนะคะ คุณถึงคุณจะวางมือ <laughs> ไพ่ใบนี้เหมือนคุณวางมือเหมือนคุณ เป็นคนที่ อยู่ได้อยู่เป็นนะคะอยู่ได้อยู่เป็นแล้วก็เป็นคนที่วางมือแล้วอะนะคะ แต่ดาบก็ยังอยู่นะคะดาบยังอยู่นะคะถึงคุณจะไม่สนใจใครแต่ใครก็อย่ามาราดานคุณนะคะ ขออยู่อย่างสงบนะคะไม่วุ่นวายกับใครแล้วก็ขอให้ ใครก็อย่ามาวุ่นวายกับคุณนะคะ อ่ะความน่ากลัวของคุณคือ คุณเป็นคนเงียบที่น่ากลัวนะคะเป็นคนที่นิ่งเป็น นะคะ นิ่งเป็นอยู่เป็นนะคะไม่กลัวการอยู่คนเดียวนะคะ คนที่อยู่คนเดียวได้แบบมีความสุขเนี่ยเป็นคนที่น่ากลัวนะคะ เป็นคนที่หายากด้วยนะคะเป็นคนที่คนเงียบที่น่ากลัวนั่นเอง บางทีความเงียบของคุณก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับผู้คนนะคะ ใบที่หนึ่งผ่านไปตรงไหมคะตรงไหม เป็นไพ่แรนดอมนะคะคุณผู้ชม รับเฉพาะพลังงานที่ตรงกับคุณนะคะ อ่ะใบที่หนึ่งคือความเงียบที่น่ากลัวของคุณนั่นเองนะคะ ใบที่สองความโอ้โหคุณผู้ชมคะ ความน่ากลัวที่อยู่ในตัวคุณ เป็นเดอะซัน เป็นความเงียบที่น่ากลัวแล้วก็เป็น คุณเป็นคนที่มี ทั้งสองด้านนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่แสดงออก เป็นไพ่ที่รู้จักเงียบ รู้จัก อยู่เป็นนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงถ้าคุณจะเฉิดฉาย คุณเงียบได้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง ไม่ใช่ว่าเข้าสังคมเก่งหรอก เป็นคนที่แบบว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไร ถ้าคุณ เข้ากับผู้คนเนี่ย คุณก็เข้าได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง เป็นคนที่แบบถึงคุณจะอยู่ เงียบๆนะคะ บางคนเก็บตัวอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ อยู่แต่บ้านรักบ้านเป็นคนชอบอยู่แต่บ้าน แต่ยังไงแสงของคุณก็ยังไม่รอดพ้นหรอก แสงของคุณความมีออร่าของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่สวย เป็นคนที่แต่งตัวสวย ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ผู้ชายนี่ก็รูปหล่อนะคะ แล้วก็เป็นคนพูดจาดีนะคะ เป็นคน เวลาคุณปรากฏตัวเนี่ยนะคะ จะมีคนชื่นชม มีคนชอบคุณนะ มีคนชอบคุณเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคน เหมือนคุณตอนเนี้ย คุณประสบผลสำเร็จในชีวิต คุณมาถึงจุดที่ บางคนนะ เป็นคนที่ มีชื่อเสียงด้วยนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ถ้าไม่มีชื่อเสียง ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ใช่ เป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับ การที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรประมาณนี้ เป็นคนธรรมดาแต่คุณก็ยังมีแสงมีออร่านะคะ เห็นไหมเนี่ยนะคะ คนที่เข้ามานี่แม่หมออยากจะบอกว่านะคะ คลิปนี้เป็นความน่ากลัวที่ อยู่ในตัวคุณใช่ไหม แต่พี่ไพ่ออกมาเป็นเดอะซันเนี่ย หมายความว่า พี่ไพ่บอก คุณเลยนะคะ คลิปนี้ บอกตัวคุณนะคะ ที่เข้ามานะ่ะ เมื่อไพ่เดอะซันปรากฏขึ้นในดวงชะตาของใครก็ตาม ที่มาเปิดไพ่ทำนายเนี่ยนะคะ รวมทั้งตัวแม่หมอด้วยนะคะ เพราะว่าแม่หมอเป็นคนเปิดไพ่ ส่วนคุณผู้รับพลังงานเนี่ยก็คือดวงของคุณ รู้ให้เลยว่าตอนเนี้ย ชีวิตของคุณ เป็นดวงที่ขาขึ้น มีโชคมีลาภทำอะไรจะสำเร็จสมหวัง ถ้าต้องการมีชื่อเสียงก็แน่นอนล่ะคุณต้องมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ไปทั่วโลกเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ตอนนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะคุณผู้ชมคุณจะมีโชคลาภ นะคะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลาภฟุกโชคลาภจากบุตรบริวารโชคลาภจาก ไม่รู้ละไพ่ The Sun เกิดขึ้นคุณมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความ มีเห็นไหมล่ะคุณผู้ชม <laughs> ยังพูดไม่จบนะคะ รอเงินได้เงินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะคะ ต้นไม้ จะออกดอกออกผลเป็นเหรียญเงินเป็นเหรียญทองค่ะคุณผู้ชมนะ ไพ่ The Sun มากับ7เหรียญ7เหรียญหมายถึง การที่คุณลงทุนทำอะไรอะนะคะคุณมีการลงทุนไหมลงทุนลงแรงด้วยลงทุนด้วยทำอะไรแล้วคุณก็รอใช่ไหม นะคะรอเงินได้เงินรอทองได้ทอง คุณปลูกอะไรไว้จะกลายเป็น เหรียญทองออกมาเป็นเหรียญเงินออกมาเงินเต็มบ้าน ทองเต็มบ้านเงินเต็มบ้านนะคะต้นไม้ออกดอกเป็นเหรียญเงินเหรียญทองโอ้ยไม่อยากจะพูดค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่ได้อวยนะคะคุณผู้ชมแม่หมอด้วยนะคะเพราะว่าแม่หมอเป็นคนเปิดไพ่เรามารับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้นานๆเปิดทีโอ้โหไพ่ The Sun ขึ้นแม่หมอก็อยากจะจบแล้ว แต่เราต้องทำต่อค่ะคุณผู้ชมต้องอ่านต่อนะคะว้าว มีโชคแน่นอนนะคะคุณผู้ชมดูสิ เป็นไพ่โชค จากคนทางไกลได้ด้วยนะบางที คุณอาจจะได้เดินทางไกลนะคะไพ่ The เห็นไหมคะ The World นี่หมายถึง โชคลาภดวงขาขึ้นนะคะเห็นไหม คุณอยู่ในวงล้อของช่อมะกอก นะ ช่อมะกอกนี่เป็นโชคใหญ่ เป็นโลกเลย หมายถึงการเดินทางท่องเที่ยวหมายถึงชีวิตของคุณมาถึง จุด แห่งความสำเร็จที่สุดสูงสุดก็ได้นะคะหรือไม่บางคนเนี่ยเห็นไหมคะ ชีวิตของคุณจะเป็นแบบเนี้ยเป็นนางฟ้าที่ ร่ายรำอยู่บน เหมือนว่าโลกนี้เป็นของคุณคุณผู้ชมอ่ะมีทั้ง The Sun มีทั้ง The World หรือไม่คุณก็จะถูกรางวัลนะคะ ว้าวว้าวรับพลังงานไปด้วยกันค่ะแม่หมอรู้สึก หัวใจแช่มชื่นพองโตค่ะคุณผู้ชมค่ะรับพลังงานดีๆไปเลยนะคะรับตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมอ่ะต่อไป ว้าว7ถ้วยค่ะคุณผู้ชม <coughs> แม่หมอขออภัย7ถ้วยต่อ ตื่นเต้นนะคะ7ถ้วยค่ะคุณผู้ชมคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับพรสิ่งที่คุณไปขอไว้บางคนเนี่ยไป ชอบเดินทางไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไปเขาเรียกอะไรนะ ไปวัดต่างๆหรือไม่ก็บางคนก็ชอบเดินสายขอพรคุณเป็นสายมูอะเห็นไหมคุณไปขอไว้หลายอย่างมากเลย คุณจะได้หมดทุกอย่างแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะได้ทีเดียวหมดทั้ง7อย่างเลยนะคะ คุณจะได้ทีละอย่าง คุณจะได้ทีละอย่างจะเข้ามาหาคุณโชคจะเข้ามาหาคุณนะคะทีละอย่างสองอย่างนะคะ มีโชคแบบไปเรื่อยๆคือคุณมีดวงขาขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้ยอดทนไม่ไหวแม่หมอ ปิดคลิปแล้วไป I love you มาค่ะต่อคุณผู้ชมคะ ใครที่เข้ามาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่มีความเชื่อตนตัวแม่หมอนั้นเชื่อโดยสุดใจโดยสุจริตใจนะคะ ทำไมคลิปนี้ไม่ตรงกับหัวข้อหรือว่านี่คือความน่ากลัวของคุณก็คือช่วงนี้ไม่มีอะไรจะ เอาคุณลงได้นอกจากลิฟต์นะคะ <laughs> อันนี้เป็น ให้หมอขำๆนะคะก็จริงนะคะเพราะดวงเป็นดวงขาขึ้นนะคะ ต่อนะคะ ดวงเปิดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว้าว The Sun The World นะคะ7ถ้วย7เหรียญ2เหรียญ อยู่ตรงกับ The Sun พอดี2เหรียญหมายความว่า เอาทีละเรื่องเอาเรื่องเงินเลยเพราะว่าเงินขึ้น คนที่กำลังหมุนเงินเข้าซ้ายจ่ายขวา คุณกำลังคิดเรื่องเงินจะบริหารเงินยังไงดีนะคะ ต่อไปนี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลเหมือนกับว่าคุณจะมีโชคลาภเงินทองจะ หลั่งไหลเหมือนกับคุณจะมีโชคทางด้านการเงินน่ะนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเหมือนคุณรอคอยเงินก้อนนะ เนี่ยเหมือนคุณไปขอพรหรือไม่ก็บางคนน่ะ รอเงินอะไรบางอย่างอยู่นะคะคุณผู้ชม ตัดอีกแล้ว คุณรอเงินนะให้หมอมองดู ค่ะมองเงิน <coughs> คนที่เข้ามาในคลิปเนี้ยเหมือนคุณรอเงินจริงๆการเงินจะดีขึ้นรอเงินได้เงินนะคะคนที่คิดวิตกกังวลเรื่องเงินเนี่ยไพ่เดอะซันบอกว่า ไม่ต้องคิดอีกแล้วว้าวคุณผู้ชม4เหรียญ โอ้ย บางคนนะคะ คุณรอเงินใช่ไหมคุณรอเงินนะคะรอมานานแล้วแหละนะคะจนบางคนนี่ประหยัดเลยนะคะ2เหรียญเนี่ย เหมือนคุณลงทุนไปจน เขาเรียกว่าลงทุนไปเยอะอะแล้วคุณคิดว่าเงินก้อนเนี้ยมันจะได้กำไรไหม นะคะจะได้กลับคืนมาไหม แม่หมอมองว่าที่คุณลงทุนไปอ่ะหรือไม่ที่คุณรออยู่น่ะ คุณจะได้เพิ่มนะ รอ100เนี่ย สมมุติว่าคุณรอ ลงทุนไป100ใช่ไหมคุณจะได้เป็นแบบ เพิ่มเป็นอ่ะเป็นเงิน100ได้ล้านอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมนะคะเห็นไหมเงินคุณจะ งอกเงยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวต่อนะคะ ถ้าคุณค้าขายคุณก็จะ มีโชคนะมีโชค เหมือนกับว่าคุณจะมี ลูกค้านะคะมีลูกค้าที่ดีนะคะ เป็นลูกค้าเขาเรียกระดับ ที่จะเข้ามาอุดหนุนคุณน่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้า VIP นะคะ หรือไม่ก็ การงานที่คุณทำอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะค้าขาย หรือบางคนก็มีธุรกิจ ส่วนตัวทำอะไรก็ได้ที่คุณทำอยู่นะ ถ้าคุณทำงานแบบ เขาเรียกอะไรอะที่ เกี่ยวกับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณยัง เป็นผู้น้อยอยู่คุณก็จะได้เป็นเลื่อนขั้นเป็น ระดับใหญ่โตขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม เป็นหัวหน้าก็ได้นะ เป็นหัวหน้าเป็นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณเป็น ทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะค้าขายดีนะคะ เป็นช่วงที่ขาขึ้นอ่ะ คุณจะมีเงินก้อนจะมีเงินเก็บนะคะคิดเงินได้เงินว้าว ทำไมคลิปนี้ไม่ตรงปกนะคะแม่หมอมองว่า เราดูความน่ากลัวใช่ไหมหรือว่าพี่ไพ่จะบอกว่าความน่ากลัวของคุณก็คือ ตอนนี้คุณดวงดีมากไม่ต้องกลัวอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเอาจบด้วยไพ่ ใบนี้แล้วกันเพราะว่าจบดีไม่มีไพ่เสียเลยสักใบคุณผู้ชมคะ ดวงเราจะเปิดไปด้วยกันเราจะมีโชคด้วยกันไพ่ The Sun เกิดขึ้นแม่หมอชื่นใจมากๆเลยคุณผู้ชมนะคะรีบน้อมรับเลยนะคะพลังงานนะมี The World The Sun The Lover ด้วยคุณผู้ชมดูสิ คนที่เข้ามาเป็นช่วงที่ดวงดีคุณผู้ชมนะ อาจจะมีโชคในเร็ววันนะคะ หมอมองว่า4วัน หรือ1อาทิตย์นะคะนี่7เหรียญก็คือ7วัน4เหรียญก็คือ4วันนะคะ หรือไม่ถ้าคนมีโชคจริงๆ2วันนะคะอีก2วันจะมีโชคใหญ่ จะมีเงินเข้าบัญชีจะมีเงินเข้ามือขูดเงินเข้ากระเป๋าแม่หมอลิ้นรัวเลยเห็นไหมนะคะ ใบสุดท้ายคือไพ่ The Lover ใช่ไหม ถ้าคุณแม่หมอเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคุณจะมีลูกค้า นะเยอะเลยนะคะค้าขายมีกำไรนะคะ ไม่ใช่กำไรพอตัวนะกำไรเหลือล้นมากล้นเลยนะคะ กำไรเป็น10เท่า100เท่าพันเท่าค่ะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคุณจะได้เงินก้อนบางคนนะถ้าคุณ ไม่ได้ค้าขายไม่ได้ร่วมธุรกิจนะคะคุณก็จะมีคนที่เข้ามาจีบคุณถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะมีความรักในเดือนกุมภาพันธ์อ่ะ เนี่ยไม่แน่วันที่14คุณจะมีคนรักมาบอกรักพร้อมด้วยเห็นไหมคะคนคนนี้เป็นคนที่ เป็นคนมีเขาเรียกอะไรนะ เป็นคน ไม่หมอจะพูดยังไง เนี่ยเป็น Queen of Wands เนี่ยนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะนะคะ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง เป็นคนเขาเรียกมีฐานะดีนะคะ ถ้าคู่มีคนเข้ามาจีบคุณนะแม่หมอบอกว่าช่วงนี้เป็นคนเป็นคู่แท้อะไรแหละนะคะ แล้วคนคนนี้จะมาพร้อมกับเงิน มาพร้อมกับโชคลาภด้วยนะคะคือคู่แท้ค่ะ ถ้าไพ่ The Lovers เกิดขึ้นแล้วก็ The Sun นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด แล้วก็มีคนเข้ามาจีบในช่วงนี้นะคะ ภายใน 4 วัน ภายใน 7 วันเนี่ยนะคะ ถ้าคุณพบแบบบังเอิญก็คือคู่แท้ของคุณ ถ้าคุณคนที่โสดก็โสดเนี่ยจะเกี่ยวกับเพื่อนที่ดีนะคะ ลูกค้า มิตรแท้ คู่ธุรกิจ สรุปแล้วมีแต่ความเจริญ ความน่ากลัวของคุณในช่วงนี้แม่หมอจะสรุปให้ เพราะว่าพี่ไพ่ไม่ออกมาเรื่องอื่นเลย ออกมาแต่เรื่องแบบความน่ากลัวของคุณในช่วงนี้คือ ดวงคุณเปิดดวงขาขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายคุณได้อะดวงคุณเป็น The Sun นะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองโชคลาภหลั่งไหลมาความสุขสมหวัง จงเกิดแก่คนที่เข้ามาพบคลิปนี้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ